สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆครับ เมื่อคืนฝนลงหนักครับ มาสำรวจบ่อกันนะครับ มีจุดเสียหายหรือเปล่า <laughs> ผมทำการขุดคลองไส้ไก่ไว้นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำไหลบ่าลงสระนะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ จากที่ขุดไปมันจะค่อยตื้นเขินนะครับเพราะว่า น้ำมันก็จะพัดพาส่วนที่เป็นทรายนะครับ อ่า มันก็มีข้อดีก็ทำให้น้ำมันขังอยู่บริเวณคลองนะเล็กๆที่เราขุดเนี่ยครับให้น้ำซึมลงด้านล่างนะครับ อ่า ฝั่งนี้ที่ขุดไว้นะครับ ดินมันจะได้ไม่สไลด์ลงไปด้านล่างนะครับ ลองดูเดินดูคลองที่ผมขุดไว้แล้วกันนะครับ ถ้าเราไม่ขุดคลองนี้ดักมันก็จะ อ่าพาขอบขอบเนี่ย สไลด์ลงไปนะครับ เนี่ยผมก็เพิ่ง ขุดดินขึ้นมาเติมนะครับเหนื่อยนะ <laughs> เห็นไหมครับ คลองลึกๆที่เราขุดนะครับ สุดท้ายน้ำก็พัดพาส่วนที่เป็นทรายนะครับ มันก็จะตื้นเขินโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ต้องกลัวว่าโอ้ขุดลึก ขุดลึกไปมันจะทำให้ นะเห็นไหมครับ อ พอดินแน่นปุ๊บมันก็ดึงให้ดินมูอ่า ที่อยู่ตรงนี้แยกตัวไปอ่าเราก็คำนวณไว้แล้วมันจะต้องเกิดกรณีเช่นนี้นะครับ ครับ ก็ถือว่าดีครับไม่เกิดการสไลด์นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยขนาดเราเติมดินน้ำมันไหลมาเรื่อยๆเราก็บังคับนะครับเป็นจุดนะครับให้น้ำลง ตัวนี้แสดงว่าน้ำมาลงตรงนี้นะครับ แทนที่จะเสียหายหลายๆจุดก็จะเสียหายแค่จุดเดียวนะครับ เดี๋ยวมันก็จะตื้นเขินไปเรื่อยครับคลองลึกๆที่เราขุดนี่แหละครับ ฝนตกมาทีไรมันก็ดึง ทรายนะครับมากับน้ำนะครับ อ่าก็ถือว่า อ่าเป็นไปตามที่เราคิดคาดการไว้นะครับ เพราะครั้งแรกเลยผมไปขุดคลองที่ อยู่ริมขอบริมเกินไปเห็นไหมครับ อ่าน้ำมาล้นคลองมันก็ทาพาให้ ขอบคันคูดินสไลด์ลงไปนะครับ การขุดที่ถูกต้องเราต้องขยับเข้ามานะครับเพื่อนๆขยับเข้ามาสักเมตรหนึ่งเนี่ยประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ น้ำมันก็จะอยู่ในร่องนะเราก็ บังคับนะครับ ให้ลง แค่จุดสองจุดตามที่เรา อ่า มองเอากันว่าตรงไหนจุดต่ำสุดนะครับ ก็ทำตะพักนะครับดักน้ำไว้ก่อนก็ได้ครับเอ่อดักในคลองเนี่ยเพื่อให้ โมเลกุลของน้ำเนี่ย ซึมลงไปนะครับ ด้านล่างนะครับจะทำให้ดินแน่นนะครับ ช่วยดินเซตตัวนะครับ ต้นไม้ผมก็สดชื่นขึ้นมาเลยนะครับหลังจากเจอฝนเมื่อคืนครับ การตื้นเขินของคลองก็จะมีขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นร่อง ธรรมชาติเขาก็จะ จัดสรรของเขาเองนะครับเพื่อนๆ ครับ ผมก็ เอาพวกเศษหญ้ามาคลุมโคลนไว้นะครับเพราะว่า แห้งมากเลยครับอ่าสิบวันฝนไม่ตกนะครับทำให้ดินเนี่ย อ่า แตกระแหงเลยแหละครับ <laughs> เอ่อพอโดนฝนเนี่ยต้นไม้เราเขียวขึ้นมาทันทีเลยนะครับ อืม อนาคต อ่าจุดนี้ก็ผมต้องการให้เป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับ ก็จะมี อ่าป่าไม้ซ้ายขวานะครับตรงกลาง อาจจะ สามารถเอารถเข้ามาวิ่งได้นะครับ บางทีสักสามสี่ปีนะต้นไม้สูงสามสี่เมตรแล้วก็ มาเดินบริเวณขอบสระ โดยที่เราไม่โดนแดดได้นะครับมันก็จะต้นไม้ก็จะปกคลุมซ้ายด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงนี้ที่สไลด์ไปตั้งแต่งวดก่อนนะครับ ก็ เดี๋ยวรอดินแห้งๆก็ทำการขุดแล้วก็ เอาดินขึ้นมาเติมใหม่นะครับ ก็ ถือว่าเป็นไปตามที่เราคิดอยู่นะครับการขุดคลองไส้ไก่ ให้มันขยับเข้ามาอีกสักเมตรนะครับเมตรกว่าๆนะครับ ขอบข้างก็จะได้ไม่ ดิน จะได้ไม่สไลด์ลงไปครับเพื่อนๆครับ บรรยากาศเช้าๆครับ ฝั่งนี้ผมก็ขุดเป็นร่องเหมือนกันนะครับ การดักน้ำนะครับ ไม่ให้ น้ำไหลลงสระมากเกินไปนะครับ น้ำมันก็จะมาอยู่ที่คลอง นะครับ ต้นไม้สองเดือนนะครับ เริ่มแตกยอดแล้วครับเพื่อนๆมันจะโตเดือนนี้แล้วครับ เพราะว่าผมลอง ก้นหลุมไว้ด้วยผมลองใส่ มูลสัตว์เข้าไปด้วยนะครับ เดือนที่สองมูลสัตว์ก็จะย่อยสลายเป็นปุ๋ยให้ต้นไม้แล้วนะครับ ก็จะ อ่า เดือนนี้แหละ จะทำให้ต้นไม้เนี่ยเจริญเติบโตได้ดีครับ สักก็ใบใหญ่เห็นไหมครับ อืม พยุงของเรานะครับ โตกว่าเพื่อนๆเลยนะ สังเกตจะมีถั่วอยู่